แล้ว เลย เอาฮัลโหลไกส์มาเจอกันใหม่กับผมปาวัน Channel วันนี้จะมารีวิวโกคูดาวเน็ตโกคูสุดหล่อเท่ของเราที่ผมหายไปนานเพราะว่าไอ้โกคูตัวนี้นี่แหละเห็นไหมเนี่ย ที่หายไปนานเพราะไอ้โกคูตัวเนี้ย มาทุกคนผมเปิดทีวีอยู่ เดี๋ยวผมใส่เสียงนะดูดีซีโร่ตอนคลิปเปอร์ผมป่วยอยู่
มาโดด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 มาโดดมา
เนี่ยเห็นไหม เบาเสียงหน่อยแล้วกัน
โดดมาโดดมา
มา ผมจะตัดไปตอนเข้าเกมนะบ๊ายบาย
ไปขโมยมาจากปีที่แล้ว
โอเคเข้าเกมแล้ว
เดี๋ยว
ถ้ามีเสียงรบกวนก็
มาอยู่
ขอโทษด้วย
เลยพาเข้าบ้านเลยกัน
เพราะผมถ่ายทำที่บ้าน ไม่ได้ถ่ายทำที่โรงเรียน
เออเล
ไม่ได้ถ่ายทำที่ห้องพัก
ส ดูกล่อง เนี่ยใครเอามาวางวะ
ไม่ได้ถ่ายทำตรงบันไดข้างบ้านผม
เสื้อวาง
มา
เก็บกล่องไว้นะ ไปเชิญเข้าไปเชิญเข้าไป
นี่คือเวลหนึ่งนะทุกคน
เชิญเข้าบ้านเข้าตามสบาย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเวลหนึ่งอย่างเดียว
เลสมันเป็น creeper นะเลสเราต้องดูแลดี
กินหนมกินหนม
เนี่ยเดี๋ยวผมจะวางโกคูตรงนี้นะ
ๆมาคุกกี้
เนี่ย E
เปิดกินคุกกี้ได้ป่าวะ
L O E แบบใหม่ด้วยอุ้ย
โอเค
เลือกผิด
ไม่ทำกัน
โอเคหมดแล้ว
อันนี้ขนมปังนะกินได้กินได้นี่
ไม่งั้นผมยัดแน่นอน
โอ้ยกินทั้งเครื่องเลย
พี่มันเครื่องเลยพี่เอา
เอออย่าเพิ่งไปมา
อ๋อชอบอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
มีเสียงรบกวนก็ขอโทษอีกทีด้วยแต่อย่า
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ที่มัน
ลืมกดไลค์กด
นี่
อยู่ห้องนี้ที่มันอยู่
แชร์กด Subscribe ด้วย และอย่าลืมกดติดตาม
มันว่างมันว่าง ก็ห้องไม่อยู่อยู่เลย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 
นี่
ไม่กดผมจะเรียก
เลสเปิดทีวี เผื่อมีช่องประตู
ผมจะไม่ให้ลุงตู่ลาออกถ้าไม่กด
ห้องทีวีกี้อ่ะอันนึง
เข้าใจไหม
เล่นเกมเล่นเกมไหมเล่นเกมไหมเล่นเกมไหมไม่เป็น
ต้องกดเท่านั้นไม่งั้นผมจะไม่ให้
ดูพี่เล่นนะ นี่ดูครับดู
ลุงตู่
ยืนเดี๋ยวพี่เล่นเกมให้ดูนะ
ลาออก
สนุกไหม
เดินอยู่กับที่นั่งยานแบบ
ไม่สนุก
ไม่ชอบอ๋อเขาไม่ชอบพี่เหรอ
รีวิวนะทุกคนเพราะว่าทำไมรู้ป่ะทำไมผมถึงรีวิว
ไม่รู้ไม่ชอบไม่รู้ ว่าไม่ชอบเกมหรือไม่ชอบคน กำลังส่องอันนี้เขาเรียกว่ากระจกรู้จักกระจกไหมรู้จัก
เอามาตรงนี้แหละ
เขากำลังบอกว่าทำไม
ก็
โอ้
หล่อจังทำไมเราหล่อจังวะ
นี่ skill แรกปิ้วยิง
นี่
beam ไป
ดูไว้นะอาบน้ำเอ้ยขึ้นมาอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไม่สบายไปอาบไปอาบ
เดี๋ยวดูใกล้ๆนะ มา ปิ้วอย่างนี้นะครับยิง beam
พี่คิปเปอร์มันลงน้ำไม่ได้เอามาก่อน
ลดได้เหรอ
ไม่ได้
ก็ตอนนั้นมันกระโดดน้ำไปแล้วว่ะ
โอ้ย
เออช่างมันแล้วกันนะ
นี่ตรงนี้มีสบู่ตรงนี้มีส้วมตรงนี้มีส้วมนะ
ยิงไปเลยก็คือ
โอเคแล้วได้ยินเสียงไหมโอ้โห
ลำตี
อันนี้เสียงอะไรให้ทาย
โป้งชิว
ให้ทายให้ทาย ไปยังออกมาเฮ้ยเลสอยู่ไหนเนี่ย
ยังบนดูทีวีอยู่
เวลหนึ่งนะเนี่ยทำไมเวลหนึ่ง damage แรงจัง
มาขึ้นมาขึ้นมาระวังจะตกนะระวังจะตก ระวังตกระวังตกเลส
up หนึ่งขั้นเองนะทุกคน
เฮ้ยนี่อันนี้เขาเรียกว่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
creeper นะดีใจไหมดีใจไหม
เพื่อนเพื่อนดีใจดีใจดีใจ
เดี๋ยวเลสมันดูเศร้าๆแล้วอ่ะ
เอาหายไปเลยเอ้า
ดูเศร้าๆ
เดี๋ยวก็สบายเดี๋ยวก็สบาย
เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมมีเงินนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
และขาย
โอเคทุกคนมา
เออแล้ว
ก็เลยให้ขายป่วย
เรามารีวิวต่อกัน
สมุนไพรโอโอ
นี่มันจะเปลี่ยนท่าเป็นบูบีมนะทุกคนบูบีม
แล้วผมมีผมเดี๋ยวนะผมเข้าเลยนะ
พลังขึ้นเต่า อุ้ยอย่างเท่เท่อะไรจะขนาดนี้วะ
แล้วทำ
ตามมาตามมาตามมา
โคตรเท่ว่ะ
ไหนวะเลสอยู่ห้องไหนเนี่ย
ทุกคนมันจะเท่ไปไหนวะ
หาอยู่ใช่ไหม
แล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดเลยแล้วกันได้ไหม
เปิ้ลป่วยตายเลยนะเลสเฮ้ยแต่ว่าปล่อยให้มันตายแบบนี้เลสเฮ้ยทำไม
ผมขอตัดได้ไหมอ่ะ ผมไม่มีตัวฟาร์มเงินอะ
เนื้อ
ตัดละ
นี่แล้วก็ต้มน้ำหนึ่งแล้วก็
โอเคทุกคนใกล้ได้แล้วนะ
แล้วดอก
แป๊บนึงนะทุกคน
เอามันก็ชาเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ
เราจะ
ก็กี้มันชายเฉยนี่มัน
ยังไม่ได้เปลี่ยนท่านี่ว่ะ
เป็นไงเป็นไงเอาหน่อยไหม
ยังไม่เปลี่ยนท่างั้นขอโทษด้วยนะครับมันเปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนบ๊ายบาย
ไม่เป็นอันนี้คิดเมื่อกี้เหรอ
ทุกคนดูนี่ งมอัพโอ้กูมาขนาดนั้นเลยเหรอดูสิ25,000นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย อุณหภูมิของดวงอาทิตย์อยู่ที่ปกติอยู่ที่ 5,128 แต่คอมกูปาไป 8,528 นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยบ๊ายบายแค่นี้แหละเพราะกูไม่มีเงินรีวิวบ๊ายบาย